สำหรับคลิปนี้จะมาถึงคิวของ SUZUKI ROYAL นะคะ Royal สวิตช์แฮนด์ข้างซ้ายนะคะ โอเค สวิตช์แฮนด์ข้างซ้ายมีสาย ตามนี้นะ อันนี้มีเท่าไหร่ อันนี้มี3ขั้วนี้มี3 1 3บวก4 5 6อันนี้6แล้วนะ ต่อไปอีก6แล้วก็บวกอีกขั้วนี้ อีกขั้วนี้เท่าไหร่2 3 4 5 6โอเค สำหรับขั้วนี้มี6สายนะคะ6สายแต่ว่ามี9จุดเสียบเนาะ3คูณ3นี่ขั้วนี้มี3สายแล้วก็ สายลอยอีก3อันโอเค ต่อไปข้างซ้ายนะคะ เอ้ยข้างขวานะคะ เสียงสวิตช์ดีดดีมากเลย เพราะไหม นี่ มาดูที่สายของเขานะคะ โอเค มีขั้ว2คูณ3คือ6เนาะ6แต่ว่าจริงมีสายจริงๆอยู่5สายนะ1 2 3 4 5แล้วก็มีตัวนี้ลอยมาอีก1รวมเป็น6นะคะ โอเค นี่คือด้าน ขวาและนี่คือด้านซ้าย